วันนี้ก็หนูก็มี น้องหอยมาเหมือนเดิมเลย เจอกันเวิร์กพอยต์โอเคเลยเธอ นี่นะคะวันนี้นะคะ หนูก็มีคุกกี้น้องหอยนะคะ เป็นน้องหอยไส้สับปะรดนะคะ นี่นะคะ หนึ่งกระปุกนะคะ ราคากระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ มาพูดคุยกันก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยขายก็ได้เนอะจะได้ไม่ตกใจกัน เพราะแบบเออเพิ่งเข้ามานะ เอาเลยเหรออะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้เรามีอันนี้ด้วยนะคะ มาใหม่ๆเลยนะคะ นี่ยังมีอันนี้อยู่เลย เดี๋ยวจะต้องใช้ซะหน่อยแล้ว สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อยากกินได้เลย เดี๋ยว ที่ Workpoint ฉัน นำไปให้เธอนะ โอเค สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีมากๆเลยนะคะ ได้เลยพี่ปาล์มของพี่ปาล์มสั่งมาแล้ว สั่งมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ ยังไม่ได้จดเลยนะคะ นี่นะคะ น้องก็จะหน้าตารูปร่างแบบนี้นะคะ หนูทำเองนะคะ คือจริงๆอ่ะหนูอ่ะ ทำขนมขายนะ แต่ว่าด้วย หลายๆเดือนที่ผ่านมาไม่มีโอกาสได้ทำเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำอ่ะจะต้องแบบค่อนข้างที่จะมีเวลานิดนึงเนาะ เพราะว่ามันก็จะต้องทำแบบติดๆติดๆกันเพื่อที่จะให้ได้รับกันเร็วๆเนาะ ตอนนี้ก็มีเวลาแล้ว <laughs> ตอนนี้มีเวลาแล้วนะคะ ปียาเปิดเตาแล้วนะคะ ฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ เป็นคุกกี้น้องหอยนะคะ กระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จะสั่งกี่กระปุกก็สั่งมาได้พิมพ์มาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูก็จะ จัดทำแล้วก็ส่งให้ทุกวันเลยนะคะ นี่ น้องก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ใส่ซองแบบนี้แยกเป็นชิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าน้องหอยจะแตกนะคะ เหมือนแบบว่าล็อตแรกนะคะ เราทำแล้วเหมือนแบบเราไม่ได้ใส่ซองแบบนี้ใช่ไหม ก็จะมีหลายท่านที่แบบว่าได้รับไปแล้วมันแตกบ้างอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือเราปรับปรุงแล้วนะคะ เป็นใส่ซองแบบนี้แยกชิ้นเลยนะคะ เก็บไว้กินได้นานนานนานนะคะ ยิ่งใส่ตู้เย็นนะคะ ก็ยิ่งอร่อยนะ อันนี้คือจากรีวิวมาหนูก็ยังไม่เคยกินแบบแช่ตู้เย็นเลยเหมือนกัน <laughs> ได้เลยโอเคจ้า เจอกันนะเธอ อยากเมาส์อ่ะ <laughs> อยากเมาส์ นี่นะคะ น้องก็จะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือรอบนี้จะเป็นจะเป็นน้องหอยนะ แต่ว่า จะไม่มีลูกกระตงลูกกระตานะคะ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าตอนนี้ แม่ค้าเราเหลือน้อยนะคะ เราต้องแบบ ก็เลยต้องเป็นแบบน้องหอยแบบนี้ไปเลย น้องหอยเพียวๆไปเลยนะคะ กระปุกจะเป็นแบบนี้นะคะ น้องจะหน้าตารูปร่างแบบนี้นะคะ ใส่แยกเป็นชิ้นเลย ได้เลยเธอกุ้งสั่งห้ากระปุกได้เลยค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลย นักร้องสาวเสียงดี แช่เย็นอร่อย จะรับกี่กระปุกก็สั่งมาได้เลยนะคะแล้วก็ท่านใดที่แบบว่าอยากรู้ว่า สั่งกี่กระปุกแล้วจะค่าส่งเท่าไหร่ก็ถามมาได้นะ นี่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 อ่ะดูหน้าน้องอ่ะ ดูหน้าน้องไม่ต้องไม่ต้องนี่หน้าหนูก็ได้อ่ะ หน้าน้องหน้าตาแบบนี้นะคะเป็นปริยาทำนะคะปริยาทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะยังไงก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะของอร่อยขนมอร่อยนะคะปริยาทำเองนะคะ จะรับกี่กระปุกก็พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวหนูก็จะทักไป รวมยอดใน inbox นะคะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทั้งหกสิบห้าท่านเลยนะคะ ไม่ได้มานานเลยรอบนี้มาก็เอาขนมมาขายซะเลยนะ ท่านใดจะรับกี่กระปุกนะคะก็อันนี้ได้เลยจะสั่งซื้อขนมอร่อยมาให้ที่คลินิกกินกันน่ารักอ่ะ คุณหมอกุ้งน่ารักอ่ะ น่ารักแบบนี้ก็นะ ก็จะต้องแบบอ่าเป็นคนน่ารักแบบนี้จะต้องแบบ มีคนรักนะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะ หนึ่งในกระปุกนะคะในกระปุกหนึ่งกระปุกจะมีสิบห้าตัวนะคะแต่ว่าตัวไม่เล็กนะคะตัวใหญ่พอดีคำเลยแล้วก็ข้างในเป็นสับปะรดนะคะที่สำคัญหนูบอกไปหรือยังว่ามันเป็นคุกกี้สับปะรดหนูบอกแค่น้องหอยหรือเปล่าข้างในมันเป็นสับปะรดนะคะสับปะรดใหญ่ๆเต็มๆคำเลยนะคะ ไม่ได้มีแต่แป้งนะคะเรามีสับปะรดแบบ ชิ้นเบ้งเข้าไปเลยนะคะอยากได้กี่กระปุกก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะ รักเธอกุ้งขอบคุณมากๆเลยนะ รับกี่กระปุกก็บอกมาได้เลยได้เลยค่ะนะสาครนะคะ ลูกค้าใหม่รอน้องทำอยู่ว่าเมื่อไหร่จะไลฟ์สดโอ้ขอโทษด้วยนะคะพี่พอดีว่ามันติดหลายอย่างเลยที่ผ่านมาหลายๆเดือนที่ผ่านมานะตอนนี้ก็เริ่มเริ่มนิ่งแล้วแล้วก็มีเวลาแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เลยเปิดเตาแล้ว ก็เราก็มาทำน้องหอยนะคะน้องหอยเพราะว่าสับปะรดเราได้มาเนี่ยคือแบบเป็นร้านอร่อย แน่นอนอร่อยแน่นอนนะคะไม่หวานเกินไปแน่นอนนะคะทุกคน แล้วก็มีหลายๆหลายๆหลายๆท่านเขาเอาไปแช่ตู้เย็นมันก็ยิ่งอยู่ได้นานแล้วก็ แล้วก็ เขาบอกว่าอร่อยด้วยหนูก็ยังไม่เคยลองกินนะว่าแบบแช่ตู้เย็นแล้วอร่อยไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาบอกว่าอร่อยก็น่าจะอร่อยแหละ ลองลองดูนะคะท่านใดที่ที่สั่งมาแล้วอ่ะยังกินไม่หมดหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ในในกระปุกเนี่ยน้องจะใส่ซองแยกแบบนี้ไปเลย ใส่แยกเป็นตัวแบบนี้เลยอยากจะกินตอนไหนก็ไปหยิบออกมากินหนึ่งตัวที่เหลือก็แช่ตู้เย็นไว้ก็ได้แต่ท่านใดที่ไม่ไม่อยากกินเย็นก็ไม่ต้องแช่ก็ได้นะคะน้องหอยเราอยู่ได้นานนะคะ หนึ่งกระปุกนะคะในในในกระปุกมีน้องหอยสิบห้าตัวข้างในเป็นสับปะรดนะคะทุกคนไม่ได้เป็นแบบคุกกี้เปล่าๆแป้งเปื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ สามกระปุกได้เลยค่ะพี่ขอบคุณมากๆติดตามผลงานน้องฮาริเกะและร้องเพลงนะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่นาสวัสดีนะคะ ก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาด้วยอร่อยสิคนสวยไม่อร่อยได้ไงอะ ใช่ ขอบคุณพี่ลมนะคะใส่ตู้เย็นได้นานอร่อยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะมาอุดหนุนกันแล้วหนูได้ทำขนมแล้วไม่ได้ทำขนมมาตั้งหลายเดือนคิดถึงกันไหม คิดถึงขนมปุยกันหรือเปล่า มาสั่งขนมปุยกันเร็ว ท่านใดที่สั่งไว้แล้วเดี๋ยวหนูจะ inbox ทักไปนะคะทักไปรวมยอดให้เนาะ สวัสดีพี่หลินค่ะโอนเงินยังไงคะเดี๋ยวหนูทักไปในข้อความนะคะพี่แล้วเดี๋ยวหนูสรุปยอดไปให้นะแล้วก็เดี๋ยวจะส่งเลขบัญชีไปให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่ ท่านใดจะรับกี่กระปุกก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ ค่าส่งไม่แพงแน่นอน พี่หลินได้เลยค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวอาจจะแบบเออหนูมาทำอะไร จริงๆวันนี้มาทักทายทุกคนนะคะแล้วก็มาเอาน้องหอยมา มาอ้อนด้วยอ่า เอาน้องอ๋อยมาอ้อน มีอย่างอื่นจริงๆมีค่ะพี่แต่ว่าหนูทำได้รอบละอย่างเพราะว่า <laughs> เพราะว่ามีหนูมีแม่มีอาทำกันสามคนที่บ้านนะคะ ก็ จะต้องทำเป็นแบบทีละอย่างทีละล็อตนะคะพี่รอบนี้เอาน้องหอยไปกินก่อนนะ <laughs> เอาน้องหอยมาอ้อน อุดหนุนกันเร็ว ป้าเพชรสวัสดีค่ะได้เลย นี่น้องหอยน้องหอยคนเดิมแม่ค้าก็คนเดิม น้องหอยกระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนค่าส่งถูกๆ ไปเลย ค่าส่งไม่แพงนะ ได้เลยค่ะป้าเพชรสามกระปุกนะคะ รับออเดอร์เองด้วยประเด็นอะ ป้าเพชรสามพี่พี่ใจ พี่ใจสองได้เลยค่ะพี่เอได้เลยค่ะพี่เอสองเนาะ สวัสดีทุกท่านนะคะไม่อุดหนุนก็ไม่เป็นไรก็พูดคุยกันก็ได้เนาะนานๆหนูมาแต่ถ้าเกิดว่าอุดหนุนก็จะแบบ เอาจุ๊บไป เอาแยมมาขายของเร็ว แยมอยู่ข้างล่างให้แยมกินข้าวแยมเฝ้าแม่ทำขนมทั้งวันแล้ว ได้เลยค่ะแม่มาสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะแม่มา เอา จุ๊บใหญ่ๆไปเลยยี่สิบกระปุกน่ารักที่สุดเลยขอบคุณนะคะแม่ ท่านใดจะสั่งกี่กระปุกก็ พิมพ์มาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวหนูจะทักไปรวมยอดนะหนูเองไม่มีแอดมินนะคะรอบนี้ทำเองหมดเลยทุกอย่าง สวัสดีค่ะพี่ พี่ขันทองใช่ไหมคะขอบคุณมากๆนะคะพี่อุดหนุนตลอดเลย แล้วเดี๋ยวหนูจะมารับออเดอร์ทางไลฟ์สดก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็จะลงในเพจของร้านนะคะในเพจของร้านปียา ก็ถ้าเกิดว่าท่านใดที่สั่งทางนี้ก็จะได้รับเป็นออเดอร์แรกเลยนะคะเป็นล็อตแรกเลย เพราะว่าหนูก็ทำไว้แล้วหนูก็ทำไว้บ้างแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ทำทั้งวันเลยจริงๆเมื่อวานก็ทำ มายั่วอยากกินอีกแล้วพี่ปุยกักกี้คิดถึงนะ พี่ละเอียดขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เอียดชลบุรี พี่สาวคนดี ของหนูปุย พี่เอียดสามกระปุกพี่อมรรัตน์สองกระปุกได้เลยค่ะพี่ขอบคุณมากๆนะคะพี่อมรรัตน์ อุดหนุนหนูทุกอย่างเลย <laughs> ทั้งขนมทั้งเบอร์น่ารักที่สุดเลยอ่ะ อ่ะจุ๊บไป ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีแม่คะสวัสดีครูเอนะคะสวัสดีครูเอค่ะคิดถึงครูเอแห่งเชียงใหม่ ครูเอสี่กระปุกได้เลยค่ะ จะรับกี่กระปุกก็พิมพ์มาได้เลยนะเดี๋ยวหนูทยอยรับออเดอร์แล้วเดี๋ยวหนูจะทักข้อความไปเป็นเฟซของหนูเองนะคะทุกคนยังไงก็ถ้าปุยทักไปก็ <laughs> อ่านหนูด้วยนะ ครูเอ ครูเอสี่กระปุก น้องปุยไม่ได้ไปเล่นวันนี้ไม่ได้ไปเล่นจ้าไม่มีงาน <laughs> พี่เปิ้ลเอาสามกระปุกได้เลย พี่เปิ้ลคุณแม่ มือใหม่ ของหนู พี่เปิ้ลสามกระปุกได้เลยครับสวัสดีแม่แดงนะคะสวัสดีค่ะแม่กลับมายัง น้องเลได้เลย รับกี่กระปุกพิมพ์มาเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวหนูทยอยเพราะว่าหนูทำเองเพราะว่าน้องบีเขา มีงานประจำทำแล้ว ห้ากระปุกจ้าได้เลยค่ะ พี่มดแซบคนสวยสวัสดีทุกท่านนะคะทั้งหกสิบหกท่านนะคะตอนนี้ ท่านใดที่ไม่ได้สั่งก็พูดพูดคุยกันก็ได้นะเดี๋ยวหนูไล่ไล่อ่านลงไปหนูจะอ่านทุกคนเลยถ้าเกิดว่าหนูอ่านออกนะ <laughs> คงไม่มีภาษาอังกฤษมามั้งอะไรอย่างนี้ภาษาไทยหนูอ่านออกอยู่ภาษาอังกฤษหนูอ่านไม่ออก พี่แซบ พี่แซบห้า อืมพี่รัตนาสิบกระปุกอู้จุกๆไปเลยสิคะขอบคุณนะครับ พี่อุ๋ยสิบ วันที่แปดน้องไปหาวันที่แปด วันที่แปด อ๋อวันที่แปดงานลอยกระทงเออนึกออกแล้ว ป้าเพิ่งเข้าไป เช้าไปทำบุญมาหาจึงกระถินนำบุญมาฝากนะคะกระปุกละเท่าไหร่สวัสดีค่ะ กระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนนี่อย่างนี้ แล้วก็ข้างในเป็น ข้างในก็จะใส่ซองแยกเป็นตัวแบบนี้เลยนะคะทุกคนท่านใดที่อยากกินทีละตัวสองตัวก็หยิบออกมาทีละตัวสองตัวที่อันที่เหลืออันไหนไม่ได้กินก็แช่ตู้เย็นก็ได้นะคะเห็นมีหลายคนเขารีวิวบอกว่ายิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยนะแล้วก็น้องหอยเราอยู่ได้นานแน่นอนนะคะทุกคนข้างในเป็นสับปะรดนะคะเป็นคุกกี้น้องหอยสับปะรดนะคะไม่ได้เป็นคุกกี้เปล่าๆหรือว่าแบบเป็นคุกกี้เนยหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะข้างในมันเป็นสับปะรดนะคะทุกคนและสับปะรดหนูรับรองว่าอร่อยเพราะว่าเป็นร้านประจำของหนูเอง ถ้าเจอจะก่อนให้แน่นเลยได้เลยกักกี้แม่น้อยสามกระปุกได้เลยค่ะรับกี่กระปุกก็พิมพ์มานะเดี๋ยวหนูทยอยอ่าน เรียงเรียงเรียง แช่เย็นแล้วอร่อยมากใช่ไหม <laughs> ขอบคุณนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะหกสิบกว่าท่านทำอะไรกันอยู่คะหนาวหรือยังที่บ้าน น้ำสายม่านสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสองกระปุกเนาะ ได้เลยจ้าเพื่อนนิวของฉัน สวัสดีนะคะทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ปุยก็มาทักทายกันนะ ทักทายกันแล้วก็เอาขนมมาฝากด้วย ขนมมา ให้อุดหนุนกันนะ เป็นขนมที่ปุยทำเองนะคะทำทุกขั้นตอนเลยนะคะ ก็เป็น กิจการที่เออ <laughs> ไม่ใช่กิจการหรอก เป็นสิ่งที่ทำในเวลาที่ไม่มีงานนะคะ หนูก็จะทำขนมนี่แหละทำขนมขายหลายๆท่านก็เคยกินนะคะ คุกกี้น้องหอยข้างในเป็นสับปะรดนะคะ ก็หลายๆท่านก็ชื่นชอบนะคะ แล้วก็เรียกร้องแบบเออเมื่อไหร่ปุยจะทำอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็ทำแล้วเพราะว่ามีเวลาแล้วไงก็อุดหนุนนะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยซื้อกินก็ มาลองดูอร่อยนะ ราคากระปุกละเท่าไหร่จ้าสวัสดีค่ะ กระปุกละหนึ่งร้อยบาทค่ะ กระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ข้างในจะเป็นน้องหอยใส่แยกชิ้นเลยนะคะ ใส่แยกชิ้นเลยนะคะ ท่านใดที่แบบว่ากินไม่หมดหรือกลัวเสียอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ แล้วจะกินกี่ชิ้นก็หยิบมาออกมาทีละชิ้นสองชิ้นสามชิ้นอะไรเงี้ยมันสะดวกกับการเก็บด้วย แล้วก็มันจะทำให้ขนมไม่เสียด้วย แล้วขนมก็ไม่แตกหักด้วยนะคะ เพราะว่าหนูอะใส่ซองแยกแบบนี้เลย แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวนะคะ เพราะฉะนั้น อร่อยอร่อยแน่นอน อันนี้คือแบบหนูไม่ได้โม้นะ หนูพูดจริงๆอะ <laughs> ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ยังไม่เคยกินนะคะ ถ้าแบบเอออยากรู้ว่าหนูโม้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ต้องซื้อไป สวัสดีจ้า